สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับในช่องมารีวิวนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว พัดลมแคมปิ้งนะครับ ในยี่ห้อ โอโปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะครับ แล้วก็ มีที่คีบนะครับ มีชาร์จแบบ Type C นะครับ มีปรับทิศทางลมได้นะครับ แล้วก็ สวิตช์ปุ่มก็คือเป็น 4 ระดับนะครับ ก็จะมี 4 ระดับนี้ก็จะเป็นปิดเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เนาะให้เข้าใจประมาณนั้นนะครับ ราคาที่ถอยมาในเครื่องนี้พร้อมส่งก็ประมาณ 1,000 บาทนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็มาดูข้างในกล่องกันเลยครับ จะเป็นยังไง คุณสมบัติที่เขาเคลมไว้นะครับ ก็บอกว่าพัดลมแคมปิ้งตัวนี้นะครับ หน้ากว้าง 8 นิ้วนะครับ แบตเตอรี่ ในตัวพัดลมก็คือ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับ สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ ชาร์จเร็วก็คือชาร์จไฟเข้าประมาณ 6 ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ น้ำหนักเบาเพียง 700 กรัมนะครับ ในกล่องเขาจะมีสาย USB Type C ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถใช้นานได้ถึง 6 ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ ผมทดลองไปแล้ว ก็ถือว่าใช้นานมากนะครับ ผมเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึง 5 โมงเย็นแบตเพิ่งเหลือครึ่งเดียวเองนะครับ เรามาดูระยะยาวกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของ ตัวพัดลมนะครับ น้ำหนักก็ไม่เยอะนะครับ ในสเปคเขาบอกว่า 700 กรัมนะครับ ก็เกือบกิโลเนาะ นี่ก็จะเป็น มี low medium มี high นะครับ ก็จะมีไฟบอกสถานะ นะครับ การชาร์จก็เป็น Type C นะครับ เราสามารถชาร์จ power bank ได้นะครับ ช่องเสียบไฟประมาณ 5 โวลต์นะครับ ก็ ชาร์จใน power bank ได้เนาะ ปุ่มกดก็จะมีปุ่มเดียวนะครับ สังเกต นี่ เสียงลมเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เงียบ ใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะครับ ก็ถือว่า ใช้ดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่หนีบนะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงสามารถหมุนได้นะครับ เป็นแบบแมนนวลนะครับ หมุนรอบทิศทางได้ นี่ผมจะ บีบให้ดูสามารถหนีบได้นะครับ มีที่หนีบกันลื่นเนาะ นี่ สามารถหนีบแขนเราได้นะครับ จะหนีบข้างเต็นท์หรือเอาไว้ใช้ในหนีบพวงมาลัยรถอย่างนี้ก็ได้นะครับ ประมาณ 6 หุ่นหรือ 4 หุ่นก็สบายเลยนะครับ หนีบขาเต็นท์อะไรเงี้ย เพื่อจะได้ไม่เกะกะนะ โอเคครับ นี่ครับทุกคน นี่ก็จะเป็นพัดลมนะครับ ผมพอดีมันมีที่จับตรงนี้เนาะ ผมก็จะลองดูก็จะแกะตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ นี่ นะครับทุกคน ก็จะเป็นที่หนีบอย่างนี้เลย นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ประกันรอยเนาะมันจะมีแผ่นยางกันรอยอยู่ตรงนี้ แผ่นยางกันรอยเห็นไหมเอ่ย นี่แผ่นยางกันรอยนะครับ นี่จะเป็นพัดลมสามารถหมุนได้อะไม่มีแบบสายนะครับ แบบแมนนวลเนาะจับหมุนเอา แค่นี้นะครับ แล้วก็ ยกหน้ายกหลังได้นะครับ นี่ ส่วนเราจะเปิดก็จะมีด้านหลังเนาะนี่ตรงเนี้ย มีปุ่มเดียวตัวนี้จะเป็นท้าย C นะครับ ที่ชาร์จท้าย C แล้วก็ที่เปิดก็จะมี3ระดับนะครับ กดแรกนะครับ2นะครับ ก็จะมีไฟไหมครับ3นะครับ เห็นไหมเนี่ย low medium high นะครับ แล้วก็นี่คือระดับแบตเตอรี่เนาะ30 60 แล้วก็100เนี่ย ผมเปิดตั้งแต่เที่ยงนะครับ จน5 โมงเย็นนะครับ เพิ่งจะเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ยอมรับเลยว่าพัดลมเขาแรงมากนะครับ แรงไม่แรงนะครับดูตรงนี้นะครับดิวเห็นไหม ดิวแบบ ดิวมากเลยนะครับ จะดูว่า นะครับ นี่คือ โลนะครับเย็นๆสบาย ประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่มีด้านหน้าอย่างนี้เนาะก็สามารถแตะตรงนี้ก็ได้หรือจะคีบตรง พวงมาลัยรถก็ได้นะครับ นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับในช่อง มารีวิวนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ